ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สุรเวชครับ
ขอบคุณมากครับ ครับก็วันนี้นะครับ งานนำเสนอเนี่ยเป็นด้วยความ ช่วงเป็นผลจากช่วงโควิดที่มีการล็อกดาวน์ครับก็เลยทำให้คุณพ่อได้จัดบ้านนะครับแล้วเราไปค้นพบรูปที่เพิ่งเคยเจอมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ <coughs> เป็น Forgotten Dinosaur เลยครับว่าจริงๆที่ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า <coughs> มีการค้นพบที่เราลืมหายไปนะครับ เริ่มจากที่อุทยานธรณีขอนแก่นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เตรียมก็อยู่ในช่วงที่กำลังขอ เป็น <coughs> เป็นอุทยาน Geopark ยูเนสโกนะครับก็เพิ่งได้ยื่นไปคณะกรรมการก็เพิ่งมาประเมินอยู่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ด้วยความพิเศษของหุบเขาไดโนเสาร์ที่ภูเวียงนะครับจริง ในที่ผมก็มีโอกาสได้ตามคุณพ่อไปตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ ก็ยัง <coughs> ก็จะค่อนข้างชอบที่ภูเวียงเนี่ยครับเพราะว่าความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหุบเขาเนี่ยนะครับในเวลาผมดูเนี่ยแผนที่เนี่ยก็จะเหมือนกับ เป็นไก่เลยนะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นตัวแผนที่สามมิตินะครับ เพราะนั้นเนี่ยตรงช่องข้างล่างนะครับก็เป็นทางที่เราจะเข้าไปอย่างตัวพิพิธภัณฑ์ เข้าไปในเขตตัวอุทยานภูเวียงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นว่า ลักษณะของเขานะครับก็จะเหมือนกับไก่เลยนะครับซึ่ง ด้วยความเป็นเหมือนกับอย่างตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ไก่เนี่ยคือไดโนเสาร์นะครับเป็นลูกหลานของไดโนเสาร์นะเราก็เลยเป็นความอาจจะด้วยความบังเอิญมานะครับเลยเหมือนกับเป็นกิมมิคเล็กๆของอุทยานแห่งนี้นะครับที่เหมือนกับเป็นบ้านของไดโนเสาร์นะครับที่ยังคงอยู่เพราะนั้นอย่างที่เราดูในแผนที่เนี่ยเราจะเห็นว่าในวงข้างในนะครับอยู่ในท้องของไก่เนี่ยอันนั้นก็คือเป็น แหล่งพื้นที่หลักๆเลยนะครับที่เราเจอฟอสซิลนะครับ ส่วนที่เป็นสีเหลืองชั้นบนนะครับก็จะเป็นชั้นหินของหมวดหินพระวิหารนะครับที่จะปกคลุมอยู่ด้านบนอันนี้ก็จะชั้นหินที่อายุแก่กว่าซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ที่เราเจอแหล่งรอยตีนไดโนเสาร์นะครับ โดยที่ประวัติความเป็นมานะครับอันนี้ก็ที่มีมา อย่างอันนี้ก็ตั้งแต่ ก่อนปี 2519 นะครับที่ตอนนั้นก็จะมีทีมสำรวจแหล่งแร่ยูเรเนียมนะครับเพื่อ เนื่องจากว่าที่ภูเวียงเนี่ยได้พบยูเรเนียมอยู่นะครับก็มีทีมสำรวจมาแต่ว่าก็เนื่องจากปริมาณที่พบเนี่ยก็ไม่มี ก็มีไม่มากพอนะครับที่จะใช้ในเชิงอุตสาหกรรมได้นะครับแต่สิ่งที่เราเจอ มากกว่านั้นนะครับที่บังเอิญเจอขึ้นมาโดยคุณสุธรรมแย้มนิยมนะครับพบนะครับในห้วยประตูตีหมาก็คือกระดูกท่อนนี้นะครับเป็นกระดูกขนาดใหญ่ นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยคุณสุธรรมก็เลยนำกลับมาอย่างที่กรมทรัพยากรธรณีนะครับเนื่องจากตอนณเวลานั้นเนี่ยเมื่อกว่า 40 ปี มาแล้วนะครับก็ เรายังไม่มีใครรู้เลยว่าไอ้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีไดโนเสาร์อยู่ด้วยนะครับ เพราะนั้นเราก็ไม่คาดคิดว่าจะเจอนะครับซึ่งจริงจาก report เนี่ยก็อาจจะมีบ้างแล้วก็แต่ส่วนมากก็จะบอกว่าอาจจะเป็น กระดูกของพวกสัตว์เลื้อยคลานทะเลนะครับ จนกระทั่งมาเจอชิ้นนี้นะครับแล้วก็พอนำกลับมาอย่างที่กรมทรัพยากรเนี่ยเราก็มีผู้เชี่ยวชาญมาที่กรมทรัพย์แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะอันนี้เป็นกระดูกไดโนเสาร์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยตอนนั้นก็พอในช่วง ในปี 1980 นะครับประมาณปี 2523 นะครับก็เลยเริ่มตั้งทีมสำรวจไดโนเสาร์ไทยฝรั่งเศสขึ้นนะครับก็มี คุณ ลุงนเรศ สัตยลักษณ์นะครับคุณพ่อนะครับแล้วก็ดร.อิริบุโตแล้วก็ทางขวาสุดก็จะเป็น อาจารย์วิทยาอินทวัฒน์นะครับที่จะเป็นหัวหน้าภาควิชา เป็นหัวหน้า ภาคโบราณชีววิทยานะครับก็ไปเริ่มสำรวจจากทางพื้นที่อีสานนะครับซึ่งในปีแรกๆก็ยังไม่เจอกระดูกไดโนเสาร์นะครับเราก็เจอเป็นพวกสัตว์ เลื้อยคลานโบราณนะครับ อันนี้ จนกระทั่งปี 2524 ที่ คุณเชิงชายได้พาคณะขึ้นไปที่บนภูประตูตีหมานะครับแล้วก็เดินสำรวจแล้วก็เริ่มเจอกระดูกไดโนเสาร์แหล่งแรกนะครับอันนี้ก็คือที่หลุม1 PW1 นะครับภูประตูตีหมานะครับอันนี้เราก็เริ่มเจอกระดูก มีความต่อเนื่องมากขึ้นนะครับรวมถึงอันนี้ที่จะเป็นฟันของไดโนเสาร์นะครับและด้วยความเฉพาะพิเศษของไดโนเสาร์ชิ้นนี้นะครับดร.อิริกก็เลยตั้งชื่อให้เป็นไดโนเสาร์ตัวแรกนะครับใน ปี 1986 นะครับว่าเป็นสยามโมซอรัสสุทิพอนี่นะครับ แล้วก็เริ่มมีการขุดค้นหลุมหนึ่งขึ้นแล้วก็ นะครับในช่วงเวลานั้นนะครับก็ได้รับความสนพระทัยจากสมเด็จพระเทพนะครับก็มา เยี่ยมชมที่นี่นะครับ แล้วก็เลยได้ตั้งชื่อเป็นที่มาของไดโนเสาร์คูเวนโกซอรัสเซรินทอนเน่นะครับที่เป็นไดโนเสาร์โซโรพอด คอยาวเป็นไดโนเสาร์คอยาวหางยาวกินพืชนะครับ แล้วก็ในเวลานั้นเราก็สำรวจทั่วภูเวียงนะครับก็พบอีกหลายๆหลุมนะครับแล้วก็เรามีทั้งเป็นรูปไดโนเสาร์ที่เมื่อกี้อาจารย์อดุลได้พูดถึงไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ที่เรา รู้มา40 ปีทีเนี้ยจากการที่ช่วงโควิดมาเนี่ยครับคุณพ่อไปเปิดกลุ่นะครับแล้วเราไปเจอรูปที่หายไปนะครับที่ไม่ได้ขุดในช่วงปี 1978 นะครับก็คือก่อนที่จะตั้งทีมไทยฝรั่งเศสนะครับก็จะช่วงนั้นก็มีคณะ สำรวจไปที่ภูเวียงนะครับ หรือในปี 2521 นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เกิดเลย นะครับนี่ซึ่งที่ไซต์นี้นะครับที่อันนี้ก็เป็นภาพ เป็นอันนี้ไม่ใช่ผมนะครับเป็นคุณพ่อนะครับในช่วง เมื่อ40 กว่าปีที่แล้วนะครับ อันนี้คือที่หลุม3นะครับที่ ห้วยประตูตีหมา นะครับจะเห็นว่าเนี่ยที่ ตรงนี้เป็นลานหินแข็ง นะครับตัวนี้จะเป็น ลานหินแข็งซึ่งก็จะอยู่ใกล้เคียงกับจุดแรกที่เจอกระดูกชิ้นแรกนะครับที่คุณสุธรรมเจออยู่ในห้วยนะครับก็ห่างมาประมาณสัก50 เมตรนะครับ <coughs> ซึ่งก็อันนี้ดูจากก็คาดว่ากระดูกที่หลุดออกมาก็น่าจะมาจากลานชั้นหินตรงนี้ด้วยเหมือนกันเพราะอยู่ไม่ไกลกันก็อาจจะถูกน้ำกัดเซาะไปนะครับ เพราะนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังเป็นมีขนาดไม่กว้างมีเปิดมาประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับก็ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นภาพจากเมื่อปี 1978 นะครับเมื่อ 45 ปีที่แล้วจะเห็นว่าส่วนที่โผล่ขึ้นมาตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นกระดูกขาวๆยาวๆขึ้น นะครับ นะเทียบกับณปัจจุบันนี้ครับ นะครับเมื่อผ่านไป 45 ปีนะครับกระดูกยังคงอยู่นะครับอันนี้ก็ยังอยู่ในหลุมนะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยกระดูกจะดูอยู่ ดูรูปร่างอยู่ค่อนข้างยากมากนะครับก็แต่พอมาเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะครับก็พอดี ได้คณะจากที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับก็ได้ทำการปรับปรุงทำความสะอาดแล้วก็สกัดชั้นหินเพิ่มเติมขึ้นทำให้เห็นกระดูกมากขึ้นนะครับอย่างตอนนี้ เราเลยได้เห็นรูปร่างของกระดูกได้ชัดเจนมากขึ้น นะครับอันนี้เทียบกับขนาดลูกชายนะครับจะเห็นได้ว่ากระดูกชิ้นนี้มี ขนาดใหญ่มากครับซึ่งถ้าเทียบกับกระดูกตัวต้นแบบของภูเวียงโกซอรัสจากหลุมหนึ่งนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นกระดูก สันหลังช่วงท้องนะครับจะเป็นช่วงต้นๆอันนี้เป็นกระดูกส่วนคอครับช่วงปลายที่จะกำลังจะต่อกับท้องครับ จะเห็นว่าทางซ้ายนะครับจะเป็นกระดูกจากของตัวต้นแบบนะครับแต่ว่าก็ยังขนาดเล็กกว่ากระดูกชิ้นนี้นะครับตัวนี้จะมีขนาดใหญ่กว่า แต่ว่าเนื่องจากกระดูกส่วนมากก็ยังฝังอยู่ในหินนะครับแต่ว่าดูจากลักษณะรูปทรงแล้วนะครับก็ จะมีทั้งอาจจะมีส่วนที่คล้ายกันแล้วก็มีส่วนที่แตกต่างกันอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราบอกได้เลยว่ากระดูกชิ้นนี้เนี่ยตัวใหญ่มากนะครับเพราะเดิมทีเนี่ยจากการศึกษา เนื้อเยื่อกระดูกของตัวต้นแบบนะครับ จากหลุมหนึ่งเนี่ยเราก็คาดว่าเป็นไดโนเสาร์ที่มีอายุเก่าแก่ค่อนข้างมากนะครับก็คือเทียบกับคนนะก็ถือว่าเป็นวัยแบบ ประมาณสัก 70-80 ปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็น stage ที่เก่าแก่ที่แก่มากที่สุดแล้วแต่ปรากฏว่าชิ้นนี้เนี่ยใหญ่กว่าอีกนะครับเพราะนั้นก็คาดว่าอาจจะ ตัวใหญ่กว่าที่เคยพบมาอีก นะครับและนอกจากชิ้นใหญ่นี้นะครับก็ยังมีกระดูกชิ้นอื่นนะครับทางภาคขวาบนเนี่ยเป็นกระดูกสะโพกกระดูกส่วนอีเลียมนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นกระดูกอีเลียม2ชิ้นข้างซ้ายข้างขวานะครับแต่ว่าก็ยังฝังอยู่ในหินเยอะเทียบกับฝั่งซ้ายนะครับอันนี้จะเป็นกระดูกอีเลียมของทูเวนตัวซาร่าจากบ้านนาไคลนะครับ <coughs> ก็ยังมี แล้วก็ส่วนล่างนะครับ อันนี้เป็นกระดูกสะโพกที่เนื่องจากถูกฝังอยู่ในหินแล้วก็บางส่วนอาจจะโดนน้ำกัดเซาะไปแล้วนะครับ ก็เลยโผล่มาครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้เทียบกับ ทางซ้ายกระดูกสะโพกของภูเวียงโกซอรัสจากบ้านนาไคร้นะครับ ก็จะมีความแตกต่างอยู่บ้างนะครับ แล้วก็จากขนาดที่พบเนี่ย อย่างน้อยก็บอกได้แล้วว่าในหลุม3เนี่ยครับ มีไดโนเสาร์อย่างน้อย2ชนิดนะครับ ก็คือมีตัวใหญ่นะครับที่ <coughs> มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ขนาดเล็กลงมาต่างกันเยอะเลยครับ
ครับอาจารย์ครับเหลือเวลา5นาทีนะครับ
แล้วก็ ครับผม แล้วก็ที่ชัดที่สุดนะครับ กระดูกซี่โครงที่เราเจอเนี่ย มีลักษณะที่ ไม่เหมือนกับของภูเวียงโกซอรัสที่เราเจอนะครับ ก็เลยคาดว่ากระดูกตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่น่าจะใช่ภูเวียงโกซอรัสนะครับ เพราะนั้นแล้วก็จากหลักฐานจากที่เราเจอที่หนองบัวลำพูที่กาฬสินธุ์เนี่ยก็ยืนยันแล้วว่าในหมวดหินเสาโขนเนี่ยเรามี ไดโนเสาร์ซอโรพอดเนี่ยมากถึง3ชนิดด้วยกันนะครับ เพราะนั้นก็เป็นไปได้ว่าที่ภูเวียงเนี่ย หรือที่หลุม3เนี่ยก็อาจจะมีซอโรพอดชนิดอื่นอยู่ด้วยนะครับมีไดโนเสาร์ชนิดอื่นอยู่ด้วย หรือบางทีอาจจะไม่ใช่ซอโรพอดก็อันนี้ก็ยังต้องรอศึกษากันต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นการคาดการณ์เบื้องต้นนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยณจุดนี้เนี่ยเราก็ เป็นที่น่าสนใจมากครับว่าจากหลุมเนี่ยเพราะว่าเดิมมันเนื่องจากฝังอยู่ในหินแข็งมากครับ เราก็เลยอาจจะมองได้ไม่ชัดนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่แหล่งภูเวียงนะครับ ก็เนื่องจากเป็นแหล่งที่เราเจอไดโนเสาร์กินเนื้อ เยอะมากครับหลายชนิดเทียบกับไดโนเสาร์กินพืชเพราะนั้นอย่างตรงนี้เนี่ยถือได้ว่ามัน เป็นจุด hotspot นะครับสำหรับทางชีววิทยาเนี่ยเราบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นจุด hotspot ก็คือมีความหลากหลาย มีความหลากชนิดสูงมากครับเทียบกับแหล่งอื่นๆเทียบกับจังหวัดอื่นๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับเป็น ดินดอน เป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำที่จะเป็นจุดรวบรวมเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์มีแหล่งหากินของไดโนเสาร์กินเนื้อหลากหลายชนิดนะครับ ก็ถือได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแหล่งที่มีความสำคัญมากนะครับ อีกทั้งอย่างที่ณตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังลุ้นอยู่นะครับ ที่เราได้ยื่นขอUNESCO Geopark ไปนะครับ ก็อย่างล่าสุดก็ มีความเป็นไปได้ก็อาจอยู่ในขั้น ประเมินนะครับ แล้วก็จะได้เสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็อาจจะต้องมีการ ยังมีต้องปรับปรุงอีกหลายๆข้อนะครับ เราก็เลยหวังว่ายิ่งถ้ามีการศึกษารายละเอียดมากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็จะยิ่งช่วยเพิ่มความสำคัญให้แหล่งนี้ไปได้อีกนะครับ เราก็ หวังว่าก็จะได้ศึกษาวิจัยเพิ่มเติมครับ ก็อันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ